สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลหวยหุ้นฮานอยรวมครับผม ของวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ครับผม แล้วก็เลขราชก็ปล่อยต่อเนื่องครับผมของวันที่ 17 มิถุนายน 2567 นะครับ ที่อัดคลิปช้าลงคลิปช้านะครับ ฝนฟ้าคะนองมากนะครับผม นะครับไม่สะดวกจริงๆครับผมต้องขออภัยที่ทำให้ FC รอนะครับ ผม ก็ก่อนอื่นที่จะไปดูเลขกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขข้างล่าง ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครเขานะครับผม รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 16 มิถุนายน 2567 เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ 9 8 ตัววินตัวประกบ 7 6 4 3 ครับผม มาดูผลกันเลยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 6 4 9 3 2 หลักร้อยเข้าที่เลข 6 ครับผม หลัก10เข้าที่เลข4ครับผม หลักหน่วยเข้าที่เลข9ครับผม ครับ เข้าคู่เจาะครับผมบน 49 ครับผม เข้า3ตัวบนนะครับ6 4 9ครับผม นะครับ ล่างเข้าที่รูด3ครับผม ดีใจด้วยนะครับผม FC ทุกท่านครับผม นะครับได้7เด้งนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจนะครับผม ฮานอยกาชาดครับผมผลที่ออก 7 3 7 5 5 เข้าไปที่รูด3บนครับ เข้าไปที่รูด7บนครับ เข้าไปที่37คู่เจาะบนครับผม นะครับผม ดีใจด้วยครับผมได้3เด้งนะครับผม ฟาดเด้งๆไป2หน่อยแล้วนะครับผม มาดูต่อครับผม ฮานอยพิเศษผลที่ออก997ครับผม เข้ารูด9บนครับ เข้ารูด7บนครับ เข้าคู่เจาะ97บนครับ นะครับ ดีใจกับ FC ด้วยนะครับผมได้3เด้งอีกแล้วครับผมฟาดเด้งๆไปนะครับ มาดูครับผมปกติผลออก59713เข้ารูด9บนครับ เข้ารูด7บนครับ เข้าคู่เจาะ97บนครับ เข้ารูด3ล่างครับ ได้4เด้งนะครับผมฮานอยปกติ4หน่อยฟาดเด้งๆไปทุกหน่อยครับผมดีใจ FC ด้วยครับผม มาดูต่อครับผม VIP ผลที่ออก66036ครับ เข้ารูด6บนครับ เข้ารูด3ล่างครับ เข้ารูด6ล่างครับ เข้าคู่เจาะ36ล่างครับ ฟาดไป4เด้งนะครับผมดีใจด้วยครับผม ปรากฏว่า5หน่อยฟาดเด้งทั้ง5ฮานอยนะครับผม มานับกันเลยครับเช็คกันเลยว่าได้กี่เด้งนะครับ7 10 13 17 21เด้งนะครับใน5ฮานอย นะครับดีใจกับ FC จริงๆครับผม นะครับ เข้าคู่เจาะไปทั้งหมด5รอบ5ครั้งนะครับผม ก็ยังคงเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผมฮานอยรวม มาดูต่อครับผมวันที่17นะครับ เลขนาคราชวางอะไรไว้ให้นะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่17มิถุนายน2567นะครับ รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้6กับ9ครับผม คู่วินนะครับคู่วิน4 3 7 8ครับผม เมื่อนำเลขทั้ง6ตัวนี้นะครับผมมาวินกันแล้วได้คู่เจาะดังนี้ครับผม6 9 6 4 6 3 6 7 6 8 3 7 3 8 7 8 94 93 97 98 43 47 48ครับ ครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับผม ก็ นำตัวเลขนะครับของเลขราช6ตัวนี้นะครับผม อย่าลืมครับผม ไม่ใช่ว่าเห็นเมื่อวานเข้า นะครับเข้า เยอะแล้วจะเชื่อเลขราชฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับ เราจงอย่านะครับอย่าเข้าข้างตนเองนะครับผม อย่าลืมเทคนิคนะครับต้องใช้เทคนิคที่เลขราชแบ่งปันให้นะครับก็คือนำเลขทั้ง6ตัวของเลขราชนี้นะครับผม ไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นนะครับที่เราชื่นชอบหรือกดติดตามอยู่นะครับผม เมื่อมันตรงกันแล้วนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับว่ามีตัวเลขมาเหมือนกันนะครับ ทำสถิติไว้นะครับผม ถึงแม้เลขราชจะทำให้ดูทุกท่าน FC ทุกท่านเห็นอยู่แล้วนะครับผมในทุกคลิปนะครับผม ก็เดือนนี้คลิปนี้ก็จะเข้า5เดือนนะครับ ตีกันเชียงเข้า 6 เดือนครับ5 เดือนกว่านะครับเข้า6 เดือนนะครับ เพราะนั้นกำลังจะเดินทางก็6 เดือนที่ไม่เคยหลุดเลยนะครับผม ก็ไม่ให้เชื่อครับผม เพราะเราต้องใช้เทคนิคนะครับเทคนิคที่ดีที่เลขราชแนะนำไปนะ โดยการนะครับนำเลข6ตัวนี้ไปเทียบเคียงดู แต่ถ้า FC ว่า6ตัวเยอะไป เลขราชมีแนะนำอีกไหมทำยังไงก็เอาตัวหลักครับผม6กับ9นะครับ เพราะนั้นนะครับสิ่งที่เลขราชจะแนะนำคือเลขทั้ง6ตัวนี้นะครับเลขราชคัดมาแล้วนะครับ ถึงแม้คัดมาแล้วนั้นใช่ว่าจะมาครบทุกหน่อยนะครับยกตัวอย่างเมื่อวานนะครับ เห็นไหมครับ8นะครับผม8ไม่มานะครับแต่มา9มา7มา6มา4มา3เห็นไหมครับและ3มามากกว่าเพื่อนนะครับผม8ไม่มาเลยนะครับผมเห็นไหมครับ นี่แหละครับคือความเสี่ยงนะครับผม เลขราชชี้นะครับคำว่าชี้แจงตรงนี้นะครับเพื่อประโยชน์ของ FC นะครับผม ทีนี้เลขทั้ง6ตัวนี้นะครับผมเมื่อเรานำไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่น ตัวใดที่มันมาชนกันมากๆนั่นแหละครับคือตัวที่เพิ่มความมั่นใจของเรานะครับ แต่ก็ให้ใช้ตัวเลขทั้ง6ตัวนี้เป็นหลักนะครับผม ถ้าชอบใจในสิ่งที่เลขนัดแนะนำนะครับผม และนำไปใช้นะครับเป็นประโยชน์ในทุกคลิปทุกครั้ง ถ้าเราเชื่อนะครับผมเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในกิเลสตัวเองแล้วนะครับผมไม่พิจารณาตามที่เลขราชบอก โอกาสพลาดพลั้งนะครับผม ทำให้เราเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์นั้น มีครับผมเพราะการพนันมีความเสี่ยงนะครับผม เอาละครับผม ท้ายนี้เลยครับก็ขอให้ทุกท่าน FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขราช จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวย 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 รวยครับผม สวัสดีครับ